กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพร
พระอาจารย์คะวันนี้เราหยิบยกในเรื่องของการสวดมนต์ซึ่งเป็นเรื่องที่ชาวพุทธเราคุ้นเคยกันดีค่ะแต่ก็มีข้อสงสัยค่ะว่าจริงๆแล้วการสวดมนต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะพระอาจารย์
เจริญพร การสวดมนต์ในพระพุทธศาสนามีตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ถามว่าสวดอะไรเอ่ยก็คือสวดสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้
ค่ะ
และก็สรุปเอาสาระสำคัญประเด็นสำคัญมา สวดมนต์กันเพื่อ กันลืม
อ๋อ
ทบทวน
ค่ะ
หนึ่งก็คือว่าเป็นการทรงจำเพื่อกันลืมไว้ด้วยเพราะในครั้งพุทธกาลเนี่ยไม่มีพระไตรปิฎกเป็นเล่มๆอย่างนี้นะ
ค่ะ
ใช้การท่องจำ คำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดทรงจำด้วยการท่องจำ
ค่ะ
แม้หลังพุทธปรินิพพานมีการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง เรียบเรียงทั้งหมดเป็นพระไตรปิฎกแล้วก็ตาม ก็ยังใช้การท่องจำเนี่ยสืบทอดต่อๆกันมาถ้าเรียกว่ามุขปาฐะตั้ง400กว่าปีเนี่ย
ค่ะ
ภายหลังจึงได้เริ่มจารึกเป็นอักษรขึ้นมาหลัง400กว่าปีไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คำสอนพุทธเจ้าทั้งหมดต้องอาศัยการท่องนั้นเลย
อืม
แล้วก็จะมีการคัดเอาคำสอนที่สำคัญสำคัญ มาสวดสาธยายอยู่เป็นประจำเนืองนิด
อืมค่ะ
เพื่อเป็นการตอกย้ำตัวเอง ก็เหมือนกับพวกเราในทางโลกก็ยังต้องมีการท่องสโลแกนบางอย่างนี่ใช่ไหมคล้ายๆอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
คำสอนสำคัญตรงนี้นี่เองเนี่ยก็เป็นบทสวดมนต์สืบทอดต่อมาในยุคหลังๆเราจะเห็นว่าในครั้งพุทธกาลมีบางคราวนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงอาพาธ ยังมีพระภิกษุมาสาธยายพุทธมนต์ให้พระพุทธเจ้าฟังเลยนะ
โอ้โห
อย่างบทโพชฌงค์เนี่ยแล้วด้วยอานุภาพแห่งบทโพชฌงค์นั้นก็ทำให้ ฟังและใจสบายใช่ไหมก็อาการอาพาธก็ยังคลายและทุเลาลงเนี่ยเวลามีพระภิกษุอาพาธพระพุทธเจ้าก็สาธยายพุทธมนต์ให้ฟังเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
เห็นบท สวดมนต์นี่มีอานุภาพนะอย่าดูเบานะนึกว่าเอ๊ะสวดอะไรก็ไม่รู้เรื่องไม่ใช่มีอานุภาพทีเดียวแล้วก็สำคัญ
ค่ะ
งั้นตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาชาวพุทธเราเองก็สวดมนต์เรื่อยมา
ค่ะ
ทั้งพระภิกษุด้วยแล้วก็ทั้งญาติโยมด้วย
อืม
เป็นการทบทวนพุทธคุณ และก็คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญพร
พระอาจารย์ครับส่วนใหญ่พุทธมนต์ที่เราได้สวดหรือได้ฟังกันมาส่วนใหญ่เป็นภาษาบาลีซึ่งเราเองก็ไม่สามารถจะเข้าใจความหมายถ้าเกิดไม่ได้อ่านมาก่อนทีนี้เนี่ยเราจะแยกได้ยังไงครับว่าระหว่างพุทธมนต์ที่เราสวดเนี่ยกับอาคมต่างๆ
อืม
หรือว่าในบางพิธีกรรมที่นำมาใช้เนี่ยแตกต่างหรือว่าเหมือนกันอย่างไรครับ
เจริญพร คือบทสวดมนต์เนี่ย ก็เป็นการรวมคำสอนสำคัญเอาไว้ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
เสร็จแล้วคำสอนนั้นก็มีอานุภาพ
อืม
เราจะฟังอีกคำคำว่าคาถาอาคม
ค่ะ
แล้วบทสวดมนต์กับคาถานี่ต่างกันยังไง
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าคำว่าคาถาจริงๆเนี่ยนะ ความหมายที่แท้จริงแปลว่าร้อยกรอง
อืม
คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีทั้งที่เป็นบทร้อยกรอง และที่เป็นบทร้อยแก้วร้อยแก้วคือคำเป็นคำเล่าทั่วไปนั่นเองเนี่ยส่วนร้อยกรองก็คล้ายๆกับโคลงฉันที่เราใช้ในภาษาไทยเนี่ยนะในภาษาบาลีใช้คำว่าคาถา หนึ่งคาถามีอยู่2บรรทัด4วรรค ประกอบกันเป็นหนึ่งคาถาเช่นที่เราคุ้นๆอัตตาหิอัตโนนาโถนี่หนึ่งวรรคละ
ค่ะ ค่ะ
โกหินาโถปโรสิยาอ้าวนี่วรรคที่ 2พอครบ4วรรคก็เป็นหนึ่งคาถา
อืม อ๋อ
นี่คือบทร้อยกรองในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
แปลเป็นไทยให้เราเข้าใจง่ายๆก็ เราต้องเป็นที่พึ่งตัวเราเองนี่วรรคหนึ่ง
ค่ะ
คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งให้เราได้
อืม
วรรคสอง บุคคลผู้ฝึกตนดีแล้วนี่วรรคสาม ย่อมได้ที่พึ่งอันได้แสนยาก สรุปก็คือตัวเองนี่วรรคที่สี่นี่สี่วรรคนี้ก็เป็นหนึ่งคาถา
ค่ะ อ๋อ
แต่เรามาใช้คำว่าคาถาคมในเซนส์คนทั่วไปปัจจุบันจะรู้สึกว่าเป็นคาถาลึกลับคาถาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนคำว่าอาคมจริงๆเนี่ยศัพท์เดิมหมายถึงพระสูตร
อืม
พระไตรปิฎกก็ประกอบด้วยพระวินัยพระสูตรและก็พระพิธรรมใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
ตัวพระสูตรเนี่ย แต่บางที่ใช้คำว่าอาคมนะแทนพระสูตร อย่างตัวเนื้อหาพระสูตรที่ถ่ายทอดแปลไปเป็นภาษาจีนไปญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า อะกองเคียวในญี่ปุ่นนะ
อืมค่ะ
เคียวแปลว่า สูตรอะกองก็คืออาคมนั่นเองเป็นคำทับเสียง
ค่ะ
จากภาษา บาลีสันสกฤตถ่ายทอดไปจีนเป็นคำจีนในยุคนู่นสมัยพระถังซัมจั๋งเนี่ยมันพันกว่าปีที่แล้ว
ค่ะ
ผ่านเวลามาพันกว่าปีเสียงก็เพี้ยนมั่งญี่ปุ่นเอาจากจีนมาก็ยืมเสียงจากจีนมาคือเป็นอากอง
อืม
จากคำเดิมว่าอาคมนี่นะ
ค่ะ
ส่วนของจีนตัวคำศัพท์จีนตัวเดียวกันญี่ปุ่นออกเสียงเป็นอากองจีนออกเสียงเป็นอาหันไปแล้วเป็นอาหันจริงเนี่ยจริงแปลว่าพระสูตรเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าอาคมจริงๆแปลว่าพระสูตรทั้งหมดเลย
อืม
แต่ในยุคหลังเรายืมคำเก่ามาใช้แล้วความหมายมันแปลงไปนิดหน่อยกลายเป็นคำว่าคาถาอาคม รู้สึกเป็นเรื่องที่ว่าโอ้โหต้องห้อยลูกประคำแล้วก็
ค่ะ
<laughs> มีการล้อมสายสิญจน์แล้วมีการเสกคาถา เรียกวิญญาณลงหม้ออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะ
แล้วความจริงก็มีที่มา คาถาแต่เดิมนี่เขาก็ใช้นะเช่นว่ามีคาถาทำคลอด เอามีด้วยนะสมัยโบราณเนี่ยถ้าผู้หญิงท้องแก่แล้วจะคลอดแล้วคลอดยากไม่ยอมคลอดต้องนิมนต์พระมา สวดคาถาให้คาถาอะไรเอ่ยคาถาพระปริตบทของพระโมคคัลลานะขึ้นต้นด้วยยะโตหัง ยะโตหังภคินิอริยายะชาติยา เหตุที่มามีว่าในสมัยพุทธกาลองคุลิมานท่านฆ่าคนมาเยอะเนี่ยเป็นโจรมาก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
ภายหลังก็กลับใจมาบวชพอบวชแล้วเนี่ยคนก็ไม่ค่อยจะยอมใส่บาตรหนีกลัวกันเนี่ย ทำร้ายเอามั่งเอาหินขว้างเลยก็มีเพราะว่าโกรธที่เคยมาฆ่าญาติตัวเอง คราวหนึ่งเจอหญิงท้องแก่จะหนีไม่ทันเพราะท้องแก่อุ้ยอ้ายแล้วคลอดก็ไม่ยอมคลอดปวดมาก พระองคุลิมานก็เลยเข้าไปโปรดด้วยการตั้งสัตยาธิษฐานว่าตั้งแต่ข้าพเจ้าออกบวช ใน อริย วินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไม่เคยเลยที่จะปลงสัตว์จากชีวิตแม้ด้วยความคิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแด่น้องหญิงก็คือหญิงท้องแก่คนนี้
ค่ะ
และ ทารกในครรภ์เถิด สิ้นเสียงพระองคุลิมานเท่านั้นเองเด็กก็คลอดมาได้อย่างสบายๆลื่นเลยเนี่ย
อ๋อ
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจวาจานี่นะ
ค่ะ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บในยุคหลังเจอหญิงท้องยากก็เลยเอาคำของพระองคุลิมานนี่แหละมาเป็นคาถาทำคลอด นี่มันมีที่มาที่ไปคาถาแต่ละคาถาคนไม่รู้นะว่าเป็นคาถาลึกลับแต่ความจริงมีที่มาที่ไป ล้วนแล้วแต่อิงอาศัย อานุภาพของพระรัตนตรัยทั้งนั้นเลย
ค่ะ
อย่างพอเข้าป่านะที่นี่ถ้าทางจะมีงูกลัวงูทำไงรู้ไหมเอ่ย ก็ต้องใช้คาถากันงู มีคาถากันงูด้วยนะ พระก็สวดได้โยมก็สวดได้
ค่ะ
ขึ้นต้นก็อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
<laughs> ก็ถ้าเราสวดบทย่อๆก็อัปปมาโนพุทโธคืออานุภาพพุทธเจ้าไม่มีประมาณเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบทเต็มเนี่ยก็จะขึ้นด้วยว่าวิรูปักเขหิเมเมตังเห็นพระสวดวิรูปักเขรู้เลยนั่นก็คือบทที่ ตอนที่แผ่เมตตาแล้วก็ขอให้ พญานาคตระกูลใหญ่ๆทั้ง4ตระกูลเนี่ยซึ่งพญานาคถือว่าเป็นเจ้าแห่งงู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าแห่งงู ราชาแห่งงูโอเคแล้วงูเล็กงูน้อยทั้งหลายก็ย่อมอยู่ในอำนาจ ว่าจะไม่มารบกวน บุคคลที่ สวดพระพุทธมนต์บทนี้นี่ก็เราก็ถือมีที่มาอย่างนี้แล้วเป็นคาถากันงูคนไม่รู้เลยว่ารู้แต่ว่านี่เป็นคาถากันงูก็สวดไปเรื่อยแต่ความหมายในญาติจริงๆมันมีที่มาที่ไป หรือว่าจะขึ้นบ้านใหม่ นิมนต์พระมาเจริญพุทธมนต์7ตำนาน12ตำนานในนั้นจะต้องมีบท คาถากันไฟไหม้เอาขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องกันไฟไหม้นี่ใช่ไหมเอาคาถาอะไรเอ่ยสังเกตดูนะ
ค่ะ
พระท่านเริ่มสวดบทอัตถิโลเกสีลคุโนภาพเนี่ยนี่แหละคาถากันไฟไหม้เกิดขึ้นตอนไหนเกิดขึ้นจากชาดกตอนที่พระพุทธเจ้าระลึกชาติไปแล้วเล่าอดีตชาติให้ฟังว่า มีอยู่พระชาติพระองค์เกิดเป็นลูกนกคุ้มไง เสร็จแล้วเนี่ยพ่อนกแม่นกก็ออกไปหากินแล้วเกิดไฟป่าเข้ามาถึงจะมาถึงรังตัวเองก็ยังบินไม่ได้เนี่ยก็เลยต้องตั้งสัตยาธิฐาน และด้วยอานุภาพแห่งสัจจาธิฐานเนี่ยไฟ หยุดเลยนะ
อืม
โหมแรงมาหนึ่งหยุดกึกเลย
ค่ะ
แล้วที่ตรงนั้นเนี่ยไฟจะไม่ไหม้ตลอดกัป
อืม
ขนาดนั้นเลยนะเนี่ยอานุภาพแห่ง สัตยาธิฐานของพระบรมโพธิสัตว์เนี่ย
ค่ะ
งั้นเราก็เลยเอาคาถาบทนี้ว่าโอ้โหไฟป่ามายังต้องหยุดเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นคาถากันไฟไหม้
อ๋อ
แต่ <laughs> ละอย่างมันจะมีที่มาที่ไปส่วนถ้าเกิดไปเยี่ยมคนเจ็บก็จะสวดคาถาบทที่เรียกว่าโพชฌงค์สูตรเนี่ย
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่จะมักจะนิยมสวดต่อเนื่องจากบทคาถาคลอดลูกเนี่ยนะคาถาทำคลอดเนี่ยก็จะทำให้ฟังแล้วใจสบายอาการป่วยก็จะคลี่คลายทุเลาเบาบางลงเป็นต้น งั้นหลังๆคนไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยถือว่าเป็นคาถาอาคม พอเรียกอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพอไม่รู้แล้วก็มีของแถมมาเยอะเหมือนกันที่บางทีไม่ได้เกี่ยวกับบทสรรเสริญพระรัตนตรัยโดยตรงแต่ว่าเป็นของแถมที่แต่งเองในยุคหลังเนี่ยอันนั้นไม่เกี่ยวนะ จะเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆแล้วล่ะก็จะต้องมาจากบทสวดมนต์ในพระพุทธศาสนาซึ่งมีที่มาที่ไปอ้างอิงถึงคุณของพระรัตนตรัยอย่างนี้แล้วก็สวดแล้วมีอานุภาพ
อืม
อานุภาพจะแรงมากน้อยแค่ไหนขึ้นกับว่าผู้สวดเนี่ย มีศีลบริบูรณ์แค่ไหนแล้วก็มีความศรัทธา มั่นคงในพระรัตนตรัยแค่ไหน ถ้าสวดแบบไม่รู้อิโหนอิเหน่อานุภาพก็ระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดสวดด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยจริงๆในเต็มที่นะใจดิ่งปักมั่นในพระรัตนตรัยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็สวดออกไปโอ้อานุภาพเนี่ยไม่มีประมาณ เจริญพร
ก็ยังสงสัยอยู่อีกนิดนึงค่ะพระอาจารย์ในส่วนที่ว่าจริงๆแล้วอาจจะมีคาถาที่แต่งในยุคหลังๆใช่ไหมคะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามีคาถาแบบนั้นเราจะทราบได้อย่างไรคะว่าอันนี้เป็นคาถาจากยุคหลังหรือเป็นคาถาที่เป็นเขาเรียกว่าต้นฉบับจริงๆในสมัยพุทธกาลค่ะพระอาจารย์
เจริญพรหลักๆเนี่ยที่เราสวดมนต์กันเนี่ยนะก็จะมีบทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น
ค่ะ
แล้วก็ บทสวดมนต์พระปริตร7ตำนานบ้าง12ตำนานบ้างอันนี้คือหลัก
อืม
อีกทีก็เป็นบทที่พระมาใช้สวดมนต์ให้พรนี่เป็นต้น
ค่ะ
บทสวดมนต์ให้พรของพระก็ถือว่าเป็น คาถาอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ
ที่ท่านผูกขึ้นมาแม้แต่บทที่สวดก่อนจะฉันที่เรียกว่าถวายพรพระเนี่ยพาหุงเนี่ย เราจะคุ้นพาหุงมาขึ้นพาหุงปั๊บนั่นแหละก็เป็นบทสวดมนต์อย่างหนึ่งเหมือนกันเนี่ยที่สรรเสริญชัยชนะครั้งใหญ่พระพุทธเจ้า8ครั้ง
อืม
ถือสิ่งเหล่านี้เป็นหลัก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่คงจะต้อง ถามจากพระภิกษุที่ท่านมา ไม่งั้นก็ต้องเอามาเข้าลิสต์กันดูว่าอันไหนใช่ไม่ใช่เป็นต้นงั้นหลักๆก็คือว่าเอาบทสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นแล้วก็7ตำนาน12ตำนานเอาอันนี้เป็นหลักก็ถือว่าโอเค เพราะว่าคาถาที่เล่ามาทั้งหมดตะกี้เนี่ยอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลย
อ๋
อยู่ในบท7ตำนาน12ตำนานทั้งนั้นแหละ ใช้ได้
แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่สงสัยกันค่ะคือว่าเวลาที่เราไปวัดหลายๆวัดบางที่ก็จะมีการสวดน้ำพรมน้ำมนต์บางที่ก็มีสายศีลด้วยแต่บางที่ก็ไม่มีเราจะกราบเรียนถามเขาว่าจริงๆแล้วทำไมแต่ละที่ถึงมีพิธีกรรมที่แตกต่างกันแล้วจะมีผลที่ต่างกันไหมคะ
เจริญพร ต้องถือว่าตรงแก่นกับเปลือกกระพี้นะ ตัวแก่นของการสวดมนต์จริงก็คือบทที่สวดมนต์ออกไปนั่นแหละ นั่นคือแก่น ว่าสวดมนต์ออกไป ถูกต้องแล้วก็ด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธามั่นคง ส่วนเปลือกกระพี้คือพิธีกรรมอื่นที่มาประกอบ ว่าจะมีสายสิญจน์วงรอบหรือเปล่าหรือบางทีมีการโยงระยางสายสิญจน์เหนือศีรษะแล้วก็เป็นสายย้อยลงมาให้ถือบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เพราะคนเรารู้สึกว่าตัวเองได้จับสายสิญจน์รู้สึกบุญวิ่งมาตามสายสิญจน์เนี่ย <laughs> ก็จะรู้สึกว่าสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยเป็นการเสริมความศรัทธาให้เต็มที่ขึ้นก็มีส่วนนะพิธีกรรมเหล่านี้แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นส่วนเสริมซึ่งอาจจะมีความแตกต่างในแต่ละที่ไปได้แต่ว่าสาระสำคัญของแก่นยังคงเดิมเหมือนกันก็ถือว่าใช้ได้
ค่ะ
กราบเรียนถามพระอาจารย์ครับว่าบางครั้งเนี่ยครับถ้าเกิดเราสวดมนต์โดยที่ไม่ได้อาศัยความศรัทธาหรือว่าเลื่อมใสเลยสวดเพราะความกลัวอย่างเช่นเราสวดมนต์เมื่อเราเจอบางคนบอกว่าเจอภูตผีปีศาจก็มักจะสวดมนต์อย่างนี้เราสวดแล้วเราจะได้พุทธคุณหรือว่ามีส่วนในการป้องกันภูตผีปีศาจได้ด้วยหรือเปล่าครับ
พอกลัวผีแล้วสวดมนต์ก็แสดงว่ามีความศรัทธานะ ถ้าไม่ศรัทธาคงไม่สวดมนต์วิ่งหนีดีกว่านี่ใช่ไหม
ค่ะ
พอเจอภัยปั๊บเนี่ยแล้วระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยคิดจะสวดมนต์ก็ยังใช้ได้แสดงว่าศรัทธายังมีอยู่ถามว่ามีอานุภาพไม่มี ถ้ากลัวผีมีคาถาไล่ผีอีก <laughs> ก็คือบทยังกินจิซึ่งก็มีที่มาว่าสมัยก่อนที่เมืองเวสาลีมีโอ้โหอมนุษย์มาเต็มเลยโรคระบาดอมนุษย์เนี่ยทำให้ชาวเมืองลำบากมากล้มตายกันมากมาย จึงไปอาราธนาพุทธเจ้ามาโปรด พุทธเจ้าเสด็จไปแล้วพระองค์ก็เจริญพระพุทธมนต์บทเนี้ย เสร็จแล้วให้พระอานนท์เนี่ยอุ้มบาตรน้ำมนต์พรมทั้งเมืองเลย
ค่ะ
อมนุษย์ภูตผีปีศาจหนีหมดเลย โรคภัยไข้เจ็บก็หายเพราะฉะนั้นเมืองก็กลับสู่ภาวะปกติ ก็มีที่มาเราจึงใช้บทนี้มาเป็นบทไล่ผี
ค่ะ
กลัวผีเมื่อไหร่ปั๊บสวดบทนี้แต่บางคนญาติโยมบอกว่าโอ้มันยาวพระอาจารย์สงสัยจำไม่ทันกำลังตกใจกลัวผีลืมหมดเลยทำไงดี <laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราเอาสั้นๆกันเลยว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ยคือข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดใจระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยปั๊บเนี่ยสบายใจได้ไม่มีอะไรทำเราได้ แล้วก็หรือว่าจะเอานะโมตัสสะก็ได้
ค่ะ
อรหังสัมมาที่เราคุ้นก็ได้เอาบทใดบทหนึ่งที่เราคล่องปากขึ้นใจก็ใช้ได้ ยิ่งถ้าเกิดว่าได้ฝึกสวดจนกระทั่งคล่องชำนาญอิติปิโสก็ได้นะก็ยิ่งดีใหญ่เราจะได้ จำบทพุทธมนต์ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยมีอานุภาพ แล้วก็ จะนำสิ่งไม่ดีให้หายไปจากตัวเราและเอาสิ่งดีๆสิริมงคลเข้ามาอย่างเป็นอัศจรรย์
ไปถามพระอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยหลายๆท่านคงจะได้มีประสบการณ์กันมาไม่มากก็น้อยนะคะ ก็คือการที่ไปร่วมงานสวดพานยักษ์ ซึ่งจริงๆแล้วก็จะได้ยินมาว่าสวดเนี่ยเสียงก็จะดังมาก แล้วก็เป็นบทสวดที่ไม่ธรรมดาไม่คุ้นเคยนะคะ แล้วบางคนที่อยู่ในงานบางทีก็เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่าง สำแดงออกมา <laughs> ก็จะมีอาการแปลกๆ อยากจะกราบเรียนถามเขาว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นมาเนื่องจากสาเหตุอะไรและสวดเพื่ออะไรคะ
เจริญพร คือตัวเนื้อบทสวดพนยักษ์เนี่ยก็มาจากในพระพุทธศาสนานี่แหละ ที่เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องยักษ์
ค่ะ
คราวนี้เวลามาสวดแล้วเนี่ยเราสังเกตจังหวะจะไม่เหมือนกันเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ
พระไทยพระพม่าพระลังกา สวดมนต์บทเดียวกันเสียงไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างบางทีพระอินเดียมาสวดเนี่ยก็พุทธังสรณังคัจฉามิเนี่ย
ค่ะ
ก็อันนั้นเป็น เปลือกกระพี้เหมือนกันจังหวะทำนองของแต่ละท้องถิ่นแต่ละประเทศก็ต่างไปได้ แต่ว่าเนื้อหาสาระเหมือนกัน เหมือนกับว่าในไทย ภาคกลางกับภาคเหนือก็สวดมนต์จังหวะไม่เหมือนกันนะภาคเหนือก็นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตนี่ก็เสียงไปอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ตามแต่ ความนิยมของแต่ละท้องที่ ในบทสวดพนยักษ์เนี่ยคงจะคิดว่ามันเกี่ยวเรื่องยักษ์มันต้องแบบห้าวๆหน่อยแล้วก็ดุดันเนี่ยงั้นเลยมีการสวดแบบเป็นจังหวะที่เสียงดังๆแล้วกระแทกกระทัน นี่ถามว่าทำไมมีบางคนพอเริ่มสวดสักพักตัวสั่นแล้วก็ไปดิ้นไปเต้นไปอะไรต่างๆก็มีเป็นยังไง อันนี้ก็ต้องบอกว่า คือบางคนที่มาอย่างนี้เนี่ยนะ คือใจพร้อมจะเต้นอยู่แล้ว <laughs> เป็นคนที่มีอายตนะอย่างนี้อยู่แล้วพอมีจังหวะกระแทกกระทันเข้าไปอีกหน่อยเดียวปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเลยก็คือใจพร้อมอยู่แล้วเนี่ยแล้วบางทีเห็นบางคนเป็นคนทรงนี่นะ ก็คือมีอะไรขึ้นมานิดนึงก็ มันเหมือนกับว่าใจพร้อมจะเตลิดออกจากตัวเนี่ยแล้วก็มีอาการมันมีทรงเข้ามีองค์เข้ามีอะไรต่างๆนานาไปมันเป็นไปตามอายตนะแต่ถ้าเกิดเราคนดีๆเนี่ยเราไม่เป็นหรอก แต่ว่าคนดีๆให้เราดูอย่างนี้ด้วยนะว่าแต่ละคนก็มีเชื้ออยู่ในใจที่ว่าดีๆอาจจะมีเชื้ออยู่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวมันน้อยไม่ค่อยมีออกอาการเท่าไหร่แต่บางคนก็ 20-30% บางคนก็ 70-80% ประเภทที่ว่า 70-80 คือใจชอบพวกนี้แล้วมัน สั่งสมมาข้ามชาติ ยังไม่ทันสวดก็เตรียมตั้งท่าอยู่แล้ว <laughs> พอสวดขึ้นมาอีกหน่อยเดียวก็ผึบไปเลยเนี่ยนะ คราวนี้คนที่ประมาณ 30-40 เนี่ยอยู่ดีๆแล้วไม่เป็นน่ะ แต่ถ้าเกิดไปเข้ากับเขาเห็นคนอื่นเขาเป็นเสียงสวดก็มาแล้วรอบๆคนนั้นก็ดิ้นคนนี้ก็ดิ้นใจมันชักวิววิวเดี๋ยวเอามั่ง เหมือนกับบรรยากาศรอบตัวไปเหนี่ยวนำไอ้ 30-40% ตัวเองให้แสดงผลออกฤทธิ์มา แล้วพอออกฤทธิ์ทีปั๊บมันก็เหมือนเคยเหมือนคนที่ปกติไม่ได้เป็นภูมิแพ้ ไปอยู่ในที่ที่เขามีเกสรดอกไม้เยอะๆอย่างคนไปญี่ปุ่นเนี่ยนะ
ค่ะ
มีเกสรดอกซุงิเนี่ยออกมาเยอะมาก ไปอยู่ญี่ปุ่นบางคน5 ปีแรกไม่แพ้เลยแต่พอช่วงไหนที่
ค่ะ
อดนอนเรียนหนังสือหนักดูหนังสือหนักร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง พอเกสรมาแพ้เกิดอาการภูมิแพ้ตาแดงน้ำมูกไหลน้ำตาไหลเป็นต้นเนี่ยหายใจอึดอัด ขัดพอได้แพ้ทีหนึ่งปั๊บปีหน้าจะแพ้อีก
อ๋อ
เพราะเหมือนกับว่าเกสรดอกไม้มากระตุ้นให้ร่างกายมันเกิดปฏิกิริยาภูมิแพ้แล้ว
ค่ะ
พอได้เป็นทีหนึ่งปั๊บรอบ2รอบ3จะเป็นง่าย งั้นคนที่มีเชื้อปกติไม่เป็นก็ไม่เป็นพอไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเป็นปั๊บเหนี่ยวนำให้เกิดอาการขึ้นมาปั๊บ ไอ้ 30-40% มันกลายเป็น 60-70 ไปแล้ว
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่แนะนำ
ค่ะ
ให้ไป อยู่ในพิธีกรรมที่ทำให้เราขาดสติ
ค่ะ
การฟังพระเจริญพระพุทธมนต์ดี เป็นการตั้งสติระลึกถึงพระรัตนตรัย การสวดมนต์หรือว่าฟังพระสวดมนต์ จะต้องเป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์นี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการไปฟังสวดมนต์เพื่อทำให้ขาดสติเหมือนกับเข้าทรงแล้วก็อย่างนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นเราเลี่ยงดีกว่า
ค่ะ
เราแค่พอรู้ว่าอ๋อมีอะไรขึ้นมาเป็นเกร็ดความรู้ก็พอไม่มีความจำเป็นต้องเสียเวลาเดินทางอยู่บรรยากาศอย่างนั้นเพราะว่าทั้งเสียเวลาด้วยแล้วก็เสียภูมิธรรมของเราด้วยแล้วบางทีไปเหนี่ยวนำสิ่งไม่ดีไม่ดีในใจเราที่มีเชื้ออยู่แล้วเนี่ยให้ขยายผลขยายฤทธิ์ขึ้นมาด้วยก็ไม่เป็นผลดีเจริญพร
ค่ะ ค่ะ
พระอาจารย์ครับในฐานะที่เรานี่ก็เป็นพุทธศาสนิกชนครับแล้วเราก็อยากจะรู้ว่าการสวดมนต์เนี่ยควรจะสวดกันทุกๆวันเลยหรือเปล่าแล้วก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำหรือว่าเป็นเฉพาะของพระภิกษุสงฆ์ครับ
เจริญพร จริงๆแล้วเนี่ยนี่เป็นหน้าที่ของชาวพุทธทุกคนเลยนะ การสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ย ซึ่งเดิมเนื้อหาแต่ละท้องถิ่นก็มีความหลากหลายระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยแต่ว่าจะสวดบทไหนบ้างก็หลากหลายตามท้องถิ่น ส่วนร.4เนี่ยก่อนขึ้นครองราชย์พระองค์เคย บวชอยู่ตั้ง27พรรษานี่ใช่ไหมแล้วก็มี พระปัญญามากดังนั้นเนี่ยพระองค์จึงวางรูปแบบการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นทั้งประเทศให้เป็นแบบแผนเดียวกัน รูปแบบสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นการอาราธนาศีลพิธีกรรมสงฆ์ต่างๆเช่นการถวายสังฆทานการเจริญพระพุทธมนต์7ตำนาน12ตำนานอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยก็ปรับให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศซึ่งสิ่งนี้ต้องบอกว่าเป็นประโยชน์มากต่อความเป็นเอกภาพ ของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นให้รู้เถิดว่าไม่ใช่เป็นหน้าที่พระอย่างเดียว โยมเองเนี่ยอย่างน้อยทำวัดเช้าวัดเย็นขอให้ทำให้ได้เถอะ ใช้เวลาไม่นาน วัดเช้าก็ประมาณสัก15นาทีวัดเย็นก็ประมาณราวๆสัก 17-18 นาทีก็เสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นประโยชน์กับเราเองอย่างมากๆเลยเจริญพร
สุดท้ายค่ะก็อยากจะเรียนถามพระอาจารย์ในประเด็นที่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ คือบางครั้งเราสวดไปโดยที่เราไม่รู้ความหมายเพราะเป็นภาษาบาลี ก็อยากจะกราบเรียนถามค่ะว่าการที่สวดโดยที่เข้าใจกับไม่เข้าใจนี่มีอานิสงส์ต่างกันอย่างไรคะ แล้วเราจะช่วยกัน สืบต่อวัฒนธรรมดีๆแบบนี้ต่อไปได้ยังไงบ้างคะ
เจริญพร ภาษาบาลีเนี่ย มีสระอยู่ คืออะอาอีอีอูอูเอโอ8ตัว ไม่ได้เยอะแบบภาษาไทยนะ
ค่ะ
งั้นจะเห็นว่าเวลาผสมเป็นเสียงออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นเสียงที่ออกมาจากในตัวได้ดี เพราะฉะนั้นเราเองสวดมนต์ไปด้วยแม้ไม่รู้ความหมายก็มีประโยชน์ เราก็รู้รวมๆนะว่าเป็นการสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยนี่ใช่ไหมเราก็รู้อย่างนั้นสวดไปก็เป็นการตอกย้ำความเลื่อมใสศรัทธาในพระรัตนตรัยซึ่งเป็นประโยชน์มากนะ ท่านเรียกว่าศรัทธาเป็นยอดทรัพย์เลยพอมีศรัทธาในพระรัตนตรัยแล้วจะทำให้เราเองมีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลอย่างอื่นอีกตั้งเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ขนาดในอดีตเนี่ย มีพระภิกษุท่านสาธยาย พุทธมนต์ เสร็จแล้วมีค้างคาวฟังอยู่ ค้างคาวมันไม่รู้เรื่องนะว่าพระสวดอะไรยิ่งกว่าคนอีกใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าฟังแล้วเสียงฟังแล้วสบายใจจังเลยเนี่ยฟังเสียงสวดมนต์ภาษาบาลีฟังสบายอกสบายใจ ด้วยใจที่เลื่อมใสในเสียงสวดมนต์ที่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยแม้แต่น้อย รู้แต่ว่าดีนะดีจังสบายอกสบายใจก็จดจ่อกับเสียงสวดมนต์ตายปั๊บไปเกิดเป็นเทวดา
อืม
นี่บุญขนาดนี้
ค่ะ
พัดชั้นนะจากสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่เกิดเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาเลยเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ขนาดฟังเสียงสวดมนต์แบบไม่รู้เรื่องจริงๆเนี่ยยังมีบุญขนาดนี้
ค่ะ
แล้วเราเป็นคนเรารู้เรื่องยังก็มากกว่าทั้งข่าว รู้ว่ากำลังสรรเสริญพระรัตนตรัยอยู่ แล้วยิ่งถ้าเกิดได้สวดเองเนี่ยโอ้มันยิ่งกว่าฟังอีกนะลงมือสวดเองบุญเกิดไหม
ค่ะ ค่ะ เกิดค่ะ
เกิดแน่นอน แล้วก็ เราก็หาเวลาสิหนังสือสวดมนต์ก็มีคำแปลอยู่แล้วก็มาเปิดดูว่าแปลว่าอะไร แต่เวลาสวดไม่ต้องสวดบาลีคำไทยคำหรอกนะเพราะว่าระบบไวยากรณ์ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ภาษาไทยมีสระเยอะแยะเลยใช่ไหมเวลาสวดบาลีจังหวะจะเป็นแบบหนึ่งพอคำไทยอีกจังหวะหนึ่งถ้าเราสวดสลับไปสลับมายาวๆเนี่ย จะทำให้ ขาดผลเสียดายไปนิดนึงเกี่ยวเรื่องสมาธิ
อ๋อ
ถ้าเป็นบทสั้นๆต้องการย้ำเช่นชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ถ้าอย่างนี้แล้วก็โอเคมันบทไม่ยาว
ค่ะ
เป็นการตอกย้ำความหมายเพื่อให้ไม่ประมาทในชีวิตจริงๆให้ระลึกนึกถึงกฎแห่งกรรมจริงๆนี่โอเคแต่ถ้าเกิดเป็นบทยาวๆแล้วเราก็สวดบาลีไปเลย
ค่ะ
คำแปลไทยเรามาเปิดดูทีหลัง
อืม
ทีหลังพอเรารู้แล้วเนี่ยสวดไปแล้วก็รู้อ๋อนี่หมายความว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
รู้อยู่ในใจแต่เสียงสวดมนต์จะได้ลื่นไหลทีเดียวเพราะการสวดมนต์เนี่ย ถือเป็นการเจริญภาวนาอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เราสวดมนต์ไปทำสมาธิไปด้วย ถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ยบรรลุธรรมได้นะ เพราะเป็นสมาธิแบบหนึ่ง
ค่ะ
ใจจดจ่อนิ่ง ดิ่งเข้าไปเนี่ยสวดมนต์ เข้าถึงธรรมได้เลย ถึงแม้ว่ายังไม่บรรลุธรรมการสวดมนต์ก็เป็นการเคลียร์ใจของเราเองให้เกลี้ยงในระดับหนึ่ง เป็นพื้นฐานอย่างดีต่อการทำสมาธิ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปจะนิยมว่าสวดมนต์ก่อนสวดมนต์เสร็จปั๊บก็นั่งสมาธิต่อใจก็สบายถึงคราวนั่งสมาธิก็สามารถนั่งได้ดี นี่เป็นอย่างนั้นงั้นการสวดมนต์ให้ประโยชน์แน่นอนทุกสถานแม้ไม่รู้ความหมายฟังสวดมนต์ก็ได้บุญ
ค่ะ
ยิ่งสวดเองบุญยิ่งเยอะ
ค่ะ
แล้วยิ่งรู้ความหมายด้วยก็ยิ่งทับทวีรู้ความหมายแล้วสวดมนต์ไปด้วยทำสมาธิภาวนาไปด้วยเนี่ย บุญมหาศาลถูกหลักวิชาเจริญพร
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ